ยังไงวันนี้เราเจ็บไหล่แล้วหรือไง
เออ
จับ
เจ็บ เจ็บยกห้าครับผม
เหรอ แล้วยกสี่เราเกิดอะไรขึ้นเราเหมือนเรารับเข่าเยอะ มัน
ครับ
ช็อต
พัด
โดนไปแล้วช็อตใช่ไหมโตไม่ออก เป็นไงวันนี้เป็นไงเกมการชกรู้สึกว่าหลุดไหมหรือยังไง
อืดมากครับ
ไม่ได้ต่อยกี่เดือนแล้วเนี่ย
8 เดือนครับ
8 เดือน แล้วน้ำหนักมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับแต่ว่า ลดยากหน่อยครับไม่ได้ลดนาน
ไม่ได้ลดนาน พูดถึงคู่ชกเราเป็นไงบ้างเมสซี่
ก็หยุดนานพอกันครับ
เขา
เขาอาจจะได้อยู่ค่ายตลอดผม ไม่ได้อยู่ครับ
มันได้อยู่ค่ายเอาไปไหนอ่ะ
ผมไปอยู่บ้านครับช่วงโควิดครับ
เหรอ
ไปทำอะไรครับไปทำอะไรกันที่ค่าย
อยู่บ้านแบบ
อยู่บ้านจังหวัดอะไร
เลี้ยง
ไปขายของหรืออะไรป่ะ
อยู่บ้านแฟนครับขายของด้วยครับ
บ้านแฟนอยู่ที่ไหน
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอ่ะทำอะไรอ่ะ บ้านแฟนทำอะไร
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูไปช่วยเลี้ยงหมู อ๋อโอเค
ก็เลยสภาพอาจจะต่อยออกมายังไม่ดีไฟหน้า น่าจะดีกว่านี้ มีฝากขอโทษอะไรใครยังไงไหม คน
ขอโทษนะครับ เต็มที่แล้วครับวันนี้ พัดจริงๆครับ
แต่เราก็สู้ได้ดีนะ
โอเคขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ระวัง 1 2 3
ต่อไป
โอเคได้กินเท่าไหร่ครับวันนี้ตีรู้เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งก่อนต่อยแล้ว
ฮะเอาให้กับหลานเป็นกำลังกันเหรอ
ให้กำลังใจหลานหลาน
เป็นหลานให้กำลังใจมันหนุ่มเลยเป็นไงวันนี้การชก
อาชีพ30,000
ครับ
เป็นไงบ้าง
คนอื่นก็ไม่ได้ต่อยนานเหมือนกันครับ
ไม่ได้ต่อยนานไม่ได้ต่อยกี่เดือนละ
หลายเดือนแล้วครับ ครับ
แต่วันนี้คิดว่าง่ายกว่าที่คิดนะยกสี่ไอ้ยกสี่ไหมที่เราแทงเขา
ไม่ง่ายนะครับ
เหรอ
ครับ แต่เราก็ตั้งใจมาเดินอยู่แล้วครับ ครับ
หยุดไปนานไม่ได้ต่อยนาน
ครับ
แต่วันนี้ก็ต่อยได้ดีเสียบเข่าได้ดีเหมือนกัน
ครับก็
ก็แต่ยังจริงๆต้องดีกว่านี้
ครับมันอืดครับผมอืดบ้าง
มีอะไรฝากถึงแฟนมวยอะไรยังไงบ้างขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณ ผู้จัดเซียนมวยทุกคนครับที่ให้โอกาสผมอยู่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ FC อะไรไหมคนติดตาม
ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับผม ไฟต์หน้าน่าจะดีกว่านี้ครับ
ออกไปหน้าได้จะดีกว่านี้
ครับผม
ครับผม
ฟังไม่ตรงนี้